สวัสดีครับเต๋าบ้านนาครับพี่น้องครับมาพอกันอีกคือเก่านะครับเต๋าบ้านนาครับนำสาระดีๆมาฝากพี่ตอนน้องอีกคือเก่านะครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ของพี่จินตลาภูลลาภทุกทุกคนเลยนะครับทาง เอฟ ซี ของพี่จินครับบอกว่าพี่เต๋านะครับขอชมภาพบรรยากาศในเรือแน่ว่าเป็นแบบใดนะครับคือได้ยินข่าวว่าพี่จินย่านคักย่านแน่แท้ย่านเรือย่านน้ำนะครับบ่เคยลงจักเทื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้แหละครับเต๋าบ้านนาสิพาพี่น้องนะครับไปเบิ่งบรรยากาศในเรือกันนะครับว่าจินตลาภูลาภเพิ่นมีความรู้สึกจังไดครับที่ได้ลงเรือครั้งแรกนะครับถ่าย เอ็ม วี ครั้งแรกบนเรือครับกลางแม่น้ำโขงเลยครับพี่น้องครับว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดนะครับผมก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณครับไปยังเทศบาลเมืองนครพนมเด้อพี่น้องครับที่อนุเคราะห์นะครับสถานที่ในการจัดงานนะครับหลักเรือนะครับให้เรือเฮาบุเด้บ่แม่นให้ธรรมดาเด้ให้ลงไปขี่พร้อม <laughs> แล่นลงไปกลางน้ำพุ่นแล้วพี่น้องครับฝ่ายประสานงานครับที่ลืมบ่ได้เลยครับคุณบูมครับผมแม่ ใจดีเด้อคุณบูมครับขอบคุณหลายๆคุณบูมขอให้ร่ำรวยๆเด้อคุณบูมเด้อ <laughs> นะครับเพื่อนประสานงานนะครับทุกเรื่องเลยบ่ว่าสิเป็นเรื่องสถานที่นะครับเรื่องเรือเรื่องในการถ่าย เอ็ม วี ในครั้งนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับเก็บภาพเบื้องหลังงามๆครับพี่น้องครับมาฝากครับภาพบรรยากาศบนเรือตาม เอฟ ซี เพิ่นขอมาครับว่าพี่จินเพิ่นสิมีความรู้สึกอย่างไรแรกๆพี่น้องครับเออแรกๆก็พอลงมาแล้วตามภาพครับพี่น้องครับม่วนซื่นน้อยแซวกันในเรือครับผมเป็นภาพบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจนะครับผมก็คือมีความสุขในการได้ล่องเรือครับลงแล้วบ่อยากขึ้นพี่น้องมีแต่ส่วนหมู่หาถ่าย เอ็ม วี แหละครับบัดที่นี่นะครับอ่า เอฟ ซี สบายใจได้ครับผมไม่มีอะไรในกอไผ่พี่จินว่านะครับม่วนซื่นอย่างเดียวมีตั้งแต่ส่วนหมู่ไปหาถ่าย เอ็ม วี ต่อ <laughs> นะครับอ่าที่พี่น้องเห็นนะครับภาพพี่จินนะครับยุคกลางแม่น้ำโขงนะครับในช่วงอ่าไหลเรือไฟพอดีครับพี่น้องครับเอาไปถ่าย เอ็ม วี ในช่วงไหลเรือไฟพอดีพอดีนะครับเพราะว่าเรือนะครับเพิ่นสิจอดให้บริการนะครับอืมนั่นก็คือร่องเรือสำราญเนาะครับที่เรือเฮานั่งอยู่นี่ครับเป็นเรือของเทศบาลนะครับจังหวัดนครพนมนะครับกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เด้อที่เอื้อเฟื้อนะครับให้เฮาได้ถ่าย เอ็ม วี ผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับเต๋าบ้านนาครับก็เลยหยิบยกครับผมภาพนะครับสวยๆงามๆครับเก็บตกเบื้องหลังครับการถ่ายทำ เอ็ม วี อยู่ในเรือมาฝากพี่ตอนน้องครับ เอฟ ซี บอกว่าพี่จินเป็นจังไดนอตามที่เห็นครับพี่น้องขึ้นเรือแล้วบ่อยากลง <laughs> จำกัดการลงเรือได้ห้าสิบท่านนะครับผมเออแต่ลงไปกับบ่พอดอกพี่น้องเพราะว่าทีมงานลงไปกับมีพี่จินนะครับทีมงานคู่เกมนะครับและก็น้องๆทีมงานทางนาฏศิลป์เนาะแดนเซอร์ของพี่จินขอบคุณหลายๆทุกฝ่ายทุกแขนงเลยนะครับบรรยากาศเป็นไปด้วยความราบรื่นเด้อพี่น้องเด้อหายห่วงครับ เอฟ ซี พี่จินเป็นขอมานะครับติดตามทางเต๋าบ้านนาเด้อพี่น้องครับอย่าลืมนะครับเต๋าบ้านนานะครับสีนำความเคลื่อนไหว ของพี่จินนะครับว่าเพิ่นสิไปใสนะครับเร็วๆนี้เด้อพี่น้องฝากน้ำนะครับฝากให้ติดตามทั้งเตาบ้านนาครับโปรเจกต์ใหญ่นะครับอ่าบอกพี่น้องเลยนะครับว่า featuring กับน้องเพลงพิมรดาแสงทองฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกนะครับพี่น้องอย่าลืมนะครับให้การติดตามนะครับเร็วๆนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากไว้ท้ายคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่น้องครับอ่าจัดทำคลิปขอบคุณนะครับสำหรับเต๋าบ้านนาครับขอบคุณไปยังเทศบาลเมืองจังหวัดนครพนมนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่เอื้อเฟื้อเรือให้เฮาได้ถ่าย เอ็ม วี ที่ผ่านลุล่วงมาได้ด้วยดีเลยนะครับกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะครับเอาละพี่น้องครับมาที่นี่ครับเต๋าบ้านนาเสียมลาพระจากไปคลิปนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาสิพอกันคลิปหน้าฝากติดตามทางจินตรา Channel Official นะครับจินตราพูนลาบวอล์กหลักกะเต๋าบ้านนา Channel เด้อพี่น้องเด้อความเคลื่อนไหวอีหยังกะสร้างเต๋าบ้านนาสินำเรียนนำเสนอพี่น้องทุกทุกอย่างครับฝากติดตามครับพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ